มาดูข้อ2ครับ ข้อ2ครับเขาให้มุม EGB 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 ก็หมายถึงมุมนี้ เป็น 4x บวก15 EGB เป็น 4x บวก15แล้วก็ให้ DHF DHF เป็น 2x ลบ9โอเค มาเริ่มดูกันครับ มันมีทฤษฎี ที่ครูสร้างขึ้นมา ข้อหนึ่ง ตัวทฤษฎีที่ มีอยู่แล้ว คือผลรวมมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกัน ผลรวมมุมภายในที่ข้างเดียวกันเส้นตัด รวมได้180แต่มีอีกข้อหนึ่งที่ครูสร้างขึ้นมา ผลรวมมุมภายนอกที่อยู่ข้างเดียวกัน แต่ไม่ประชิดกัน มุมภายนอกไม่ประชิดกันอยู่แล้วนะผลรวมมุมภายนอกนะครับ ที่อยู่ข้างเดียวกันก็จะรวมได้180ด้วยครับ ตอนนี้สองมุมนี้เป็นมุมภายนอกที่อยู่ข้างเดียวกันนะครับ สองมุมนี้นะเป็นมุมภายนอกที่อยู่ข้างเดียวกันนะครับ เราจะได้ว่า เมื่อเส้นขนานกัน บททฤษฎีนะเมื่อเส้นขนานกัน มุมภายนอก ที่อยู่ข้างเดียวกัน จะรวมกันได้180เพราะฉะนั้น มุมแรก 4x บวก15มองออกไหมลูกว่ามันอยู่ข้างเดียวกันเนี่ยเทียบกับตัวเส้นตัด มันอยู่ด้านล่างเส้นตัดเหมือนกันนะครับ มุมแรกไปบวกกับมุมที่สอง 2x ลบ9บวกกันแล้วได้180ดังนั้นครูเอา 4x บวกกับ 2x ก่อน มันก็เป็น 6x ใช่ไหมลูก แล้ว15ลบด้วย9เนี่ยบวก15ที่ลูกเห็นเนี่ยนะก็คือ15นะ แล้วลบด้วย9 15ลบด้วย9ก็เหลือ6ใช่ไหม ก็คือบวก6งงไหมลูก เท่ากับ180บางคนเอาหกหารทั้งสมการไปเลย แต่ลูกอาจจะไม่คุ้นกับแบบนั้นงั้นครูแก้แบบที่ลูกคุ้นก่อน นะ หกตัวนี้วางไว้หน้าตัวแปรเป็นเพื่อนสนิทของตัวแปรต้องย้ายที่หลัง เออ ย้ายเจ้าหกหกตัวนี้ไปก่อน บวกหกย้ายไปก็จะไปเป็นลบหก ฝั่งนี้เหลือหก x ลบกันได้174งั้น ย้ายให้เหลือ x ก็ย้ายหกจากตัวคูณไปเป็นตัวหาร เออ ตรงนี้ลูกจะได้ x เป็น29นะ174ตั้งบวกหารนะครับ หกสอง12หกเก้า54